ก็สวัสดีครับนี่เจอกับผม Jod Fuang เช่นเคยนะครับทุกคนนะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับโคนามิแจก100ทองนะครับทุกคนนะครับก็ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะบางคนก็อาจจะเข้าใจอยู่ว่าประมาณว่า1วันต่อ100ทองหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะครับทุกคนผมย้ำว่า1สัปดาห์ต่อ100ทองนะครับทุกคนก็เหมือนว่าที่เรา ล็อกอินเหมือนปกติเห็นปะ10ทอง10ทอง10ทอง20ทอง30ทองอ่ะเห็นปะทุกวันที่เราล็อกอินนะครับทุกคนก็แบบนี้ก็100ทองก็รวมทั้งหมดเราได้200ทองนะครับทุกคนไปเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ทุกคนดูนะโอเค ก็จะเข้าเรื่องผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคไปเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ทุกคนดูนะครับ ก็ทุกคนนะครับรูปนี้เลยครับที่ผมจะขึ้นให้ทุกคนดูเห็นปะ100ทอง700ทองนะรวมทั้งหมดแต่ไม่ใช่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายทุกคนฟังนะโอเคนี่นะครับรูปนะครับที่ผมไปเจอมาในกลุ่มหนึ่งนะครับผมเห็นเขาโพสต์นะครับ แล้วก็ผมจะมาอธิบายทุกคนฟังนะ ทางโคนามิแจก700ทองเช็คอินครบแต่ละสัปดาห์รับ100ทองเข้าใจปะก็คือเช็คอินครบ7วันอะเข้าใจปะก็ หมายว่าเราเข้าเกมครบ7วันอะแล้วก็มาให้เรารับ100ทองก็รวมที่เรารับปัจจุบันอยู่ด้วย100ทองก็รวมเป็น200ทองเข้าใจปะทุกคนคงไม่งงนะ ผมจะมาบอกนะไม่ใช่วันละ100ทองนะครับอย่าเข้าใจผิด ทางโคนามิก็คือล็อกอินครบ7วันที่ผมบอกอะไรนะครับเขาจะให้100ทอง ก็รวมทั้งหมดเป็น200ทองนะครับทุกคนนะที่เราล็อกอินปัจจุบันอยู่ด้วยนะครับทุกคนโอเค ก็นี่ครับทุกคนเห็นปะวันที่เขาบอกอยู่นะครับ ล็อกอินวันที่12ถึงวันที่19เห็นปะ แล้วก็วันที่19ล็อกอินครบ7วันถึงวันที่26พอเราวันที่26ใช่ปะก็ เข้าเกมมาครบ ถึงวันที่2เห็นปะมันก็7วันเห็นปะ26 27 28 9 30 1 2เห็นปะมันก็7วันถูกต้องเปล่าแล้วก็วันที่2ถึงวันที่9แล้วก็วันที่9ถึงวันที่16 16ถึงวันที่23 23ถึงวันที่30ก็มันมีให้ถึงวันที่12ถึง เดือนเมษายนวันที่30นะครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงไม่เข้าใจนะครับที่ผมอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับ ก็ย้ำนะครับไม่ใช่แจก100ทองต่อ1วันนะครับย้ำอีกทีนะครับ100ทองต่อ1สัปดาห์นะครับทุกคน ก็โอเคนะครับทุกคนผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจที่ผมอธิบายไปนะครับทุกคนนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนเดี๋ยวมีอะไรมาผมจะค่อยมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับทุกคนก็คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ